สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ปุยก็ ไปเที่ยวงานไทยนะคะ ก็ได้เจอ ศิลปินนักร้องนะคะแคทรียาอิงลิชนะคะ แล้วก็ เป็นงานไทยที่ สนุกสนานมากค่ะ มีคนไทย มากมาย มีสินค้าหลากหลาย มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สนุกสนานมีตรีมสีชมพูมาเป็นแดนเซอร์ข้างหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรากำลังเดินชม ร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็มีอาหารมากมาย มีของมาขายเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับ อาหารแห้ง อาหารคาวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็น ร้านเสื้อผ้านะคะ เป็นผ้าไทยนะคะทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นพวก ของมือสองนะคะที่เป็นพวกกระป๋องกระเป๋านะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เสื้ออ๋อเป็นอันนี้เป็นเสื้อนะคะเสื้อที่แบบ เป็นเสื้อกีฬาใส่สบายๆค่ะ ซึ่งพี่ไมค์ก็ชอบมากนะคะผ้าแบบนี้ นี่ค่ะ ปุ๋ยก็เดินเข้ามาดูก็เป็นผ้าไทยนะคะ สวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ซื้อเสื้อหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็เป็น ผ้าไทยที่มีหลากหลายนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินมานะคะ เดินมา นี่ค่ะ ก็เดินมา อาหารมาที่ขายอาหารต่างๆ อันนี้ก็เป็นพวกซาลาเปา ขนมปาท่องโก๋ ขนม ที่เป็นเหมือนไข่หงส์นะคะ แล้วนี่ก็เป็น อันนี้ไม่เห็นข้างในนะคะ ก็เป็นพวกหมูปิ้ง พวก ไก่สะเต๊ะ อันนี้ก็มีทั้งส้มตำ มี ตีนไก่ทอดด้วยนะคะ แล้วก็มี นั่นแหละค่ะ อาหารทั่วๆไปนะคะ พวก ผัดไทยหรือผัด เส้นหมี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ปะปาย ผสมปนเปกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผัดไทยนะคะ ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็มีร้าน ผลไม้ด้วยนะคะ ร้านผลไม้อันนี้ก็น่าจะเป็น พวกกับข้าวนะคะ อาหารจานด่วนจานเดียวนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะ อันนี้เป็นงานที่มานไฮม์นะคะทุกคน เป็นอีกจังหวัดหนึ่งของเยอรมันนะคะ นี่ก็เป็นอาหารของเรา อันนี้ก็เป็นเวทีนะคะ ที่จะมีนักร้องมานะคะ อันนี้พี่ไม้ วันนี้พี่ไม้กินผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ปุยก็กินส้มตำเหมือนเดิมค่ะ ชอบค่ะ นึกอยาก นี่ก็เป็นร้านขายของต่างๆนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงคอนเสิร์ตนี่โหเยอะมากเลยนะคะ นี่ปุยก็เลยเอาบรรยากาศเริ่มมาให้ชมนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศตอนช่วงที่มีศิลปินมาหลายท่านนะคะ อย่างเช่นแคทรียาอิงลิชนะคะ แล้วก็พี่อีทวงฟาย ปีเตอร์คอปนะคะ น่าจะมีช่วงท้ายๆปุยไม่ได้อยู่นะคะ น่าจะมีพี่ปูแบล็คเฮดมาด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็นช่วงเริ่มแรกนะกำลังสนุกค่ะ แล้วก็จะนี่ก็เป็นสาวงามโชว์ชุดผ้าไทยนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ เยอะๆนั่นเลยค่ะ นี่ปุยก็เอาเสื่อมาปูนั่งนะคะ เพราะว่าโต๊ะเต็มหมดนะคะ ก็มีคนหลากหลายมาทำตามเรานะคะ นี่แหละค่ะทุกคน งานไทยที่นี่ปุยกับพี่ไม้ก็ชอบนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่จัดโอเคมากเลยค่ะ มีที่จอดรถมากมายนะคะ นี่ค่ะมาถึงช่วงที่เป็นคอนเสิร์ตนะคะ มีพี่อีทวงฟรายแล้วก็แคทรียาอังกฤษและปีเตอร์คอปนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ปุยก็ตัดเสียงเพลงออกนะคะ แล้วก็มาให้เพื่อนได้ชมแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เอาบรรยากาศที่งานไทยทางเมืองนอกคอนเสิร์ตมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้สนุกเพลิดเพลินนะคะ ชมในการชมนะคะ ถึงแค่จะเป็นการบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงบางครั้งก็เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ที่เราก็ ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชม ได้เพลิดเพลินกันนะคะ นี่แหละค่ะ งานไทยในต่างแดนนะคะ นานๆเราก็จะได้ชมศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็แต่ส่วนมากก็มีศิลปินที่มาทำงานอยู่ที่นี่ที่มาร้องเพลงหรือว่าเขาเชิญมานั่นเองนะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปชมกันนะคะ ส่วนมากปุยจะอยู่ไม่ถึงนักร้องศิลปินดังที่เขามาโชว์นะคะ แต่วันนี้ก็อากาศดีค่ะทุกคน ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ฝนไม่ตกค่ะ ขอบคุณนะคะ